โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เป็นโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งหวังให้เกิดการปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรในระดับหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่จำเป็นในการทำเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของหมู่บ้าน ในส่วนภูมิภาค ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนระดับพื้นที่ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าร่วมชี้แจงแนวทางดำเนินงาน และแจ้งหลักเกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้าน สินค้าเกษตรและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ให้กับเกษตรอำเภอ ยี่สิบสอง แห่ง เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ จัดทีมลงพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย เพื่อพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้าน และสินค้าเกษตรที่เกษตรกรต้องการพัฒนาต่อยอด สู่การผลิตเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดศรีสะเกษมีเป้าหมายดำเนินการโครงการเกษตรมูลค่าสูงระดับหมู่บ้าน ทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้าน โดยชนิดสินค้าที่หมู่บ้านต้องการที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงแบ่งเป็น สิบสอง ชนิดสินค้า ได้แก่ ข้าว หมู่บ้านในอำเภอขุนหาญ อำเภอโนนคูน อำเภอศิลาลาด อำเภอราศีสไลย อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอขุขันธ์ อำเภอพยุและอำเภอไพรบึง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หมู่บ้านในอำเภอเบญจลักษ์ อำเภอน้ำเกลี้ยง และอำเภอศรีรัตนะ หอมแดง หมู่บ้านในอำเภอกันทรารม อำเภอยางชุมน้อย เมล็ดพันธุ์ข้าว หมู่บ้านในอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ข้าวกล้องงอก หมู่บ้านในอำเภอวังหิน พริกหมู่บ้านในอำเภอเมืองจันทร์ กล้วยและอ้อย หมู่บ้านในอำเภอปรางกู่ ยางพารา หมู่บ้านในอำเภอกันทราลักษ์ ผ้าไหม หมู่บ้านในอำเภอบึงบูร ผักปลอดภัยหมู่บ้านในอำเภอภูสิงห์ ผักไฮโดรโปนิกหมู่บ้านในอำเภอเมืองศรีสะเกษ และโคเนื้อหมู่บ้านในอำเภอห้วยทับทัน ซึ่งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เกษตรกร ภาครัฐภาคเอกชน ร่วมดำเนินการคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้าน รวม หกสิบหก ราย เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานระดับหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังเป็นผู้รู้จักพื้นที่ และมีความเข้าใจเกษตรกร ร่วมทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน แผนงานโครงการภายใต้แผนพัฒนาเกษตรระดับหมู่บ้าน เป็นแผนงานโครงการที่เกิดจากการวิเคราะห์ปัญหาด้านการเกษตรของหมู่บ้าน และความต้องการในการพัฒนาต่อยอดสินค้าเกษตรของหมู่บ้านให้มีมูลค่าสูงขึ้น เป็นโครงการที่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนทั้งจากส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนราชการอื่น ๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลรัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนเป็นต้น ซึ่งจะผลักดันแผนงานโครงการเหล่านี้เข้าสู่แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัด และขับเคลื่อนสู่แผนพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดหรือแผนพัฒนาด้านอื่น ๆ โดยขอสนับสนุนงบประมาณจากแหล่งงบประมาณต่างๆ เช่น งบประมาณจังหวัดกลุ่มจังหวัด งบประมาณหน่วยงาน และงบประมาณของท้องถิ่นเป็นต้น ตลอดจนนำเสนอแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าของกลุ่มเกษตรกร ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พิจารณาสนับสนุนเงินทุนให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อดำเนินโครงการให้เกิดผลสำเร็จต่อไป